ไม่ว่าจะมีรถหรือไม่มีรถ ควรมีแผ่นกันลื่นในรถเสมอ แผงหน้าปัดที่ลื่นแบบนี้ แค่ใส่มันลงไป จะไม่มีอะไรตกลงมาอีกแล้ว และยังเป็นที่วางโทรศัพท์มือถืออีกด้วย การดูแผนที่ทั้งแนวนอนและแนวตั้งสะดวกมาก เปิดมาก็เจอป้ายจอดรถ เก็บไว้ในรถมีประโยชน์มาก ถ้ารถที่บ้านคุณไม่มีสิ่งนี้ งั้นรถที่บ้านคุณอาจจะซื้อมาเปล่าประโยชน์แล้ว เจ้าของรถที่มีความรู้ทั่วไปสักหน่อยก็จะรู้ว่า ที่วางโทรศัพท์ในรถไม่มั่นคง ง่ายต่อการทำให้โทรศัพท์หลุดมือ ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในการขับขี่ ที่วางโทรศัพท์ในรถยนต์แบบกันลื่น วางโทรศัพท์แล้วสามารถหมุนได้ 360 องศา สามารถใช้ได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ดูแผนที่สะดวกมาก ด้านล่างยังมีป้ายหมายเลขที่จอดรถ ไม่ใช้สามารถซ่อนได้ จอดรถชั่วคราวเพื่อความสะดวกในการติดต่อ สามารถปกป้องความปลอดภัยในความเป็นส่วนตัวของเราได้เป็นอย่างดี
วางโทรศัพท์ลงไป ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง ดูแผนที่สะดวกมาก ยังมีป้ายหมายเลขอยู่ เมื่อไม่ได้ใช้งานสามารถซ่อนไว้ได้ วางของชิ้นเล็กบนแผ่นกันลื่นสามารถป้องกันการลื่นหล่นได้ ยังสามารถวางเครื่องหอมได้ ใช้งานสะดวกมากจริงๆ ของดีแบบนี้ ถ้าเจอแล้วก็อย่าพลาด อย่ารอจนกว่าจะต้องการแล้วค่อยมาหา ก็ไม่มีแล้ว ขับรถมาเป็นเวลากว่า 30 ปี ในที่สุดฉันก็เจอแล้ว แผ่นกันลื่นในรถที่น่าพอใจ มันทรงพลัง ใช้แล้วคุณจะรู้ว่ามันสะดวกแค่ไหน ประการแรกมันเป็นทั้งป้ายหมายเลขที่จอดรถ อีกแล้วที่วางมือถือ วางไว้บนแผงควบคุมแบบนี้ ดูแผนที่โดยไม่ก้มหน้า ขับรถสะดวกกว่า พร้อมหมายเลขประจำตัว การจอดรถก็สะดวกยิ่งขึ้น อันดับที่ 2 มันทำจากวัสดุซิลิโคนอ่อน การยึดเกาะที่แข็งแกร่งมาก ไม่ว่าถนนจะขรุขระแค่ไหน ของที่วางไว้ด้านบนจะไม่หล่น ฟังก์ชันครบครันไม่เปลืองพื้นที่ ที่สำคัญคือไม่แพง ถ้าในรถไม่มีที่วางโทรศัพท์ที่ดี การขับรถจริง ๆ แล้วเป็นการเสียเวลา เพื่อนๆที่ต้องการรีบซื้อเลย
ไม่ว่าคุณจะขับรถหรูราคา 1 ล้าน ขับรถกระบะขับรถออฟโรด ยังคงขับรถจีนที่ราคา 100,000 ฉันแนะนำให้คุณวางของเล็กๆไว้ในรถ นี่แหละ คุณสามารถพูดได้ว่ามันไม่หรูหรา อาจกล่าวได้ว่ามันไม่มีความรู้สึกในการออกแบบ แต่มันได้ผล ฉันไม่จำเป็นต้องโม้เกี่ยวกับสิ่งนี้เลย ไม่จำเป็นต้องยกย่อง แต่ว่าถ้ามีประโยชน์จริงก็ใช้ได้ ถ้ารถที่บ้านคุณไม่มีสิ่งนี้ งั้นรถที่บ้านคุณอาจจะซื้อมาเปล่าประโยชน์ แผ่นกันลื่นสำหรับยึดโทรศัพท์ในรถยนต์ วางโทรศัพท์ไว้แล้วสามารถหมุนได้ 360 องศา สามารถใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ดูแผนที่สะดวกมาก ด้านล่างยังมีป้ายหมายเลขที่จอดรถ ไม่ใช้สามารถซ่อนเก็บได้ จอดชั่วคราวเพื่อความสะดวกในการติดต่อ มีวัตถุชิ้นเล็กๆวางอยู่บนแผ่นกันลื่น สามารถป้องกันการลื่นไถล ยังสามารถใช้เครื่องหอมได้ อากาศบริสุทธิ์ กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในรถ นี่คือที่วางกันลื่น ใช้ครั้งเดียวก็เสียใจแล้ว เสียใจที่ไม่พบและซื้อให้เร็วกว่านี้ แผ่นรองกันลื่นนี้ วางโทรศัพท์ไว้ก็สามารถหมุนได้ 360 องศา สามารถใช้ได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ดูการนำทางสะดวกมาก ด้านล่างยังมีแผ่นป้ายหมายเลขที่จอดรถ เมื่อไม่ใช้งานสามารถซ่อนได้ จอดชั่วคราวเพื่อความสะดวกในการติดต่อ วัตถุเล็กๆบางอย่างวางอยู่บนแผ่นกันลื่น สามารถป้องกันการลื่นไถล ยังสามารถวางเครื่องหอมใช้งานได้ อากาศบริสุทธิ์ กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ในรถ สะดวกมากจริงๆ อันนี้ต้องซื้อ รถของเจ้านายที่ร่ำรวยทุกคนใช้ วันนี้สั่งซื้อก็สามารถรับราคาพิเศษต่ำสุดได้เลย ถ้าพลาดก็ต้องรออีกปี รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย